นะครับ
อีกหนึ่งสาวที่กำลังส่งความแสดงความยินดีนะคะให้กับเพื่อนซีอย่างเอมี่มรกตนะคะก็คือน้องกิฟซ่า
อืม
เราไปเจอตัวมาเห็นอวยพรเพื่อนแล้วเธอล่ะเป็นยังไงทั้งความรู้สึกที่มีต่อเอมี่นะคะแล้วก็เรื่องราวความรักส่วนตัวของเธอค่ะ
ครับ อ่า ครับ
แม้จะไม่ได้ไปเป็นสักขีพยานในเหตุการณ์สำคัญของว่าที่เจ้าสาวเอมี่มรกตแต่บอกได้เลยว่าเพื่อนสาวคนสนิทกิฟซ่าปิยาก็ตามติดชีวิตสาวเอมี่ไม่แพ้กันอยู่ในเหตุการณ์ไม่แพ้กับอยู่ในเหตุการณ์เองเลยค่ะเจ้าตัวเผยว่าแต่ก่อนเนี่ยตอนเล่นเป่ายิงฉุบว่าใครจะได้แต่งงานก่อนเอมี่นี่รั้งอันดับท้ายๆเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้กลับตาลปัตรนำลิ่วเพื่อนๆไปซะแล้วค่ะ
อุ๊ยตกใจมากเลยนะคะ เพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยกับพี่หนุ่มเนี่ยกิฟก็เคยรู้มานานแล้วว่าเขาเป็นแฟนกัน แต่ว่า ก็ตั้งแต่คบกับเอมมี่มาก็ไม่ค่อยได้เจอพี่หนุ่มอะค่ะ แต่ว่าพอช่วงหลังๆเนี่ยก็ได้เจอบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็พอเขาขอแต่งงานก็ตกใจ อ้าวเพื่อนเราขายออก ก็บอกว่าเออแบบ แบบคือเขาอะมีความตั้งใจในการทำงานมาก แล้วเขาอะมีความตั้งใจในการที่จะแบบว่าวางแผนชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเขาอะเหมือนได้ได้มีความสุข ที่ได้แต่งงานหรือกำลังจะแต่งงานเนี่ย ก็รู้สึกแบบดีใจกับเขามาก ทุกคนก็ถามหมดเลย เอ๊ะหรือต้องเล่นหินเหมือนเอมมี่นะอะไรอย่างเงี้ย เคยมีวันหนึ่งวันเกิดกิฟซี่ค่ะ แล้วก็แบบไปกินข้าวกัน ก็เล่นเป่ายิงฉุบไม่โอน้อยออก โอน้อยออกกันว่าใครใครที่ออกเนี่ยก็ได้แต่งงานช้าสุด แล้วก็โอน้อยออกจนสุดท้ายเหลือกิฟกับเพื่อนอีกคนนึงเป่ายิงฉุบกิฟชนะ กิฟก็เลยบอกว่าเฮ้ยสรุปแล้วอะที่เราโอน้อยออกกับเป่ายิงฉุบวันนั้นน่ะถือเป็นโมฆะนะเพราะเอมมี่มันแต่งงานแล้ว ส่วนใหญ่เราจะคุยกันเรื่องอื่นมากกว่าค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วชีวิตก็ ชีวิตการงานก็ยังไม่ได้ ไปสู่จุดมุ่งหมายที่คิดว่าควรที่จะไปถึง ก็เลยคิดว่าน่าจะทำงานให้มันแบบว่า สำเร็จไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กิฟก็คิดว่าบางทีอ่ะคนเรามันมันพร้อมไม่ตรงกันนะคะ คือถ้าวันที่มันพร้อม คือเวลาความพร้อมหรือการตัดสินใจในการที่จะเลือกว่าจะใช้ชีวิตอยู่แบบว่าคบกันไปเรื่อยๆ หรือว่าจะแต่งงานอะไรแบบนี้มันเป็นความตกลงของของจุดบางอย่างในในชีวิตของแต่ละคนอะไรเงี้ยมากกว่า ส่วนพ่อแม่เราเนี่ยคือเขาก็ไม่ซีเรียสเลยค่ะเขาก็ เขาก็คิดว่าเออเราก็ควรที่จะ ทำชีวิตของเราให้ดี มีรากฐานในชีวิตที่มั่นคง แล้วเราจะ ใช้ชีวิตหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องรองไปอะไรเงี้ยค่ะพ่อแม่เรา
แอบงง
อืม
นึกว่าเลิกกันไปแล้ว
ว่า ผมก็ตอนแรกก็คิดเหมือนกับคุณนี่แหละแต่ไปมาอ๋อก็ยังคบกันอยู่แต่ว่าเขาเป็นคนน่ารักจริง
โอ้ ใช่ไหม ค่ะชมไม่ขาดปากเลยอ่ะ
คือเขาเป็น ไม่คือเขาเป็นคนที่เจอกันทุกครั้งเขาต้องเข้ามาทักแล้วก็คุยด้วยแบบถามว่าเออเป็นยังไงพี่สบายดีหรือเปล่าเป็นยังไงซึ่งแบบ
อืม อืม
ดาราไม่กี่คนที่จะเป็นอย่างนั้นน่ะ
แต่ก็ไม่ต้องชมว่าเขามีเสน่ห์สวยเซ็กซี่
แต่เขามีเสน่ห์ เขามีสวยเซ็กซี่เปล่าไม่รู้แต่ว่าเขาเป็นคนผู้หญิงที่มีเสน่ห์เอาเอาจริงนะตอน
เดี๋ยวมีคนดูอยู่ที่บ้านอีกนะ
ไม่มีไม่มีนวดอยู่
<laughs>
<laughs> ไอตอนที่เป็นเกอรี่เบอรี่อ่ะแรกๆผมยังมีความรู้สึกเขาไม่สวยเลย
โอ้โห
เฉยๆมากอ่ะแต่พอแบบว่าเจอตัวจริงได้พูดได้คุยผมมีความรู้สึกเขาเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์
อ๋อ ค่ะอ่ะตาม
กล้าบอกว่าที่สุดในวงเลยก็ได้เอ
อันน่ะตามใจลุงเขาหน่อยละกันเนอะแฟนเขานวดอยู่เลยพูดได้เออเดี๋ยวแฟนกลับไปดูรีรันจ้ะ
อ เออวันนี้มีหลัง
เออ เออฟังเนาะแฟนดู True Vision Anywhere ไลน์มาหรือเปล่า